เฮ้ย
ร้องเลย
ว้า แกงในหม้อเลยเนี่ย เฮ้ยกูแทงไปแล้ว
อาทิตยา ได้มือจังเลยเนี่ย อาทิตยาพี่มาแล้วอาทิตยาอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
อยู่จ้า
อาทิตยา อาทิตยา
ตะล่อมไว้
เฮ้ยร้องเลย
ว้า แกงในหม้อเลยเนี่ย
จับไว้
เฮ้ยกูแทงไปแล้ว
อาทิตยา ได้มือจังเลยเนี่ย
อะไรเนี่ย
แล้ว
กบตัวเบ้อเลย
มึง
อาทิตยาเขากลัว
กูเอาเส้นเมามันออกแล้ว
เส้นแม่มึงไม่ใช่เหรอ ไอ้แมนเล่นอะไรไม่ดูเลย
มึงกบไม่เหรอ
เด็กผู้หญิงสวยๆลอกหนังออกดูดิ สวยเลย
พี่จำไม่ได้ยังไงนี่ชเวลองเพื่อนรักฉันเอง
ใครคือชเวลอง
ชื่อเราเองจ้า เราชเวลอง
ชื่อเดียวกับเจ้าเลย
เอาเหรอ
เจ้าเอาเปลี่ยนใหม่ดิ
โอ้โหแล้วปีก็ช่างเป่าเพลงไหนขึ้นเพลงเมื่อกี้อีกรอบนึง
น่าเกลียดมาก
เขิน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  เขินไงเยี่ยม
มันจะกินเฮ้ยมันจะกินแมลงแล้ว
ไม่ใช่
ดูสิ เธออย่าโกรธเรานะ ถึงเราเป็นเพื่อนกันก็จริง พี่สุรินยอ เหมือนจะมีใจให้กับฉันจริงๆนะ
พี่สุรินยอจริงปะเนี่ย
ไม่จริงไม่จริงคือ
ฮะ
พี่ตกใจนะพี่จะมีใจเขาได้ไงเจอครั้งแรก พี่ก็คิดว่าเขาเป็นกบเป็นคางคกนะ แล้วใส่สีเขียวด้วยดูสิ
เพื่อนฉันเอง
ก็พี่ไม่รู้ว่าพี่คิดว่าทิตยาอยู่คนเดียวแต่ว่า เข้าใจคบเพื่อนนะ
ทำไมจ๊ะ
คบเพื่อนเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งพ่อเลย
เพื่อนสาวกันค่ะเขาเป็นเพื่อนกันเขายังไร้เดียงสานะ
อ๋อ
ดูสิ
เขายังเป็นเด็ก
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
2
อุ้ย
12
52
ดูสิ
ดูสิ
12น่าจะจำนวนฟันในปาก
เออ
แต่รู้เลยนะว่าเขาเป็นคนที่ไหน
ทำไม
ดูจากหน้าผากอีกท่าทางจะเป็นคน8 นิ้ว
รู้ได้ไงอะคะ
ดูสิมีตั้ง8 นิ้ว
ไม่ใช่น้องนิ้วน้อย
คณะเนี่ยเขารู้อยู่ว่าไฟเขาแรง
เออ
แล้วเล่น